ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unbox Marvel Champion The Card Game Hero Pack นะครับ อันนี้เป็นของ Starlord นะครับ เนี่ย ก็ Starlord นี่ชุดนี้ก็จะมี 60 ใบนะครับ มี 30 ใบที่เป็นการ์ดใหม่ แล้วก็ตัว Nemesis ของชุดนี้จะเป็น Mr. Knight เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า นี่ครับ นี่ก็เป็นปกมัน แล้วก็โปสเตอร์ ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแนะนำคร่าวๆครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ครับนี่ก็เป็น Starlord ใน Hero Form นะครับ ทัว2 Attack 2 Def 1 เป็น Guardian นะ ส่วนนี้เป็น Alter Ego เป็น Outlaw Peter Quill เดี๋ยวเรามาดูการ์ดประจำตัวของ Starlord กัน 15 ใบ ครับ Starlord Peter Quill Ally เป็น Nova Prime การ์ดอีเวนต์ Darling Escape Gusty Move Sliding Shot 3 ใบ Bad Boy Element Gun 2 ใบ Jet Boot Leader of Guardian Starlord Helmet ต่อไปเรามาดูเด็กที่เขาให้มากันดีกว่า ครับ นี่ก็เป็น deck list ของ Starlord ที่ให้มาจะเป็นการ์ด Leadership นะครับ ก็มี Adam Warlock เป็น Ally Beta Ray Bill Yondu การ์ดอีเวนต์ Air Supremacy Air Supremacy Blaze of Glory 3 ใบ Get Ready 2 ใบ Target Practice 3 ใบ Power of Leadership 2 ใบ Laser Blaster 3 ใบ ต่อไปเป็นการ์ด basic นะ อันนี้เป็นตัว Cosmo อะไร การ์ด support เป็นตัวยาน CITT No Here Power Grenade แล้วก็ Obligation นี้เป็นตัว Banishment ต่อไปดู Nemesis ของ Starlord Budding Crime Syndicate ตัวนี้เป็น Mr. Knight Spartoid Cunning 3 ใบฮะโอเคครับ ต่อไปเป็นการ์ด Aspect ที่ให้มาเพิ่มครับ Aggression ก็เป็น ไดบอม 3 ใบ Argue Fight ของ Justice 3 ใบ Protection ก็จะเป็น Ever Vigilant Ever Vigilant 3 ใบ แล้วก็ Basic ก็จะเป็น Enhance Awareness 3 ใบ ครับก็หมดแล้วครับสำหรับกล่อง Starlord อันนี้นะครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ